สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องของ Grace Maneerat กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ Grace จะมาลองใช้ชีวิต 1 วันแบบคนรวยนะคะ ไม่ใช่แบบการใช้เงิน แต่ว่าการใช้1วันให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ มาดูกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาใช้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเกรซได้หยิบนำคอนเทนต์นี้นะคะ มาจากช่องต่างประเทศ เดี๋ยวเกรซจะเครดิตให้ใน description box นะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันเลย
ตื่นมาอย่างแรกนะคะ เกรซก็จะพับผ้าปูที่นอนให้เรียบร้อย แล้วก็จัดเตียงให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เกรซไม่ทำมานานมากนะคะ ว่าเกรซขี้เกียจ <laughs> ต่อไปนะคะก็คือการดื่มน้ำ1แก้วให้ร่างกายเราสดชื่น
จุก โอเค anyways ตอนเกรซนั่งสมาธินะคะ เกรซก็จะฟัง ASMR ของคนนี้นะคะ จะทำให้ตอนนั่งสมาธิไม่น่าเบื่อมาก ต่อไปนะคะก็คือการนั่งสมาธิทั้งหมด 20 นาทีนะคะ
Just merge with your highest potential. Count to one. You're going to fully.
ปกติเราจะนั่งสมาธิตอนกลางคืน 5 นาที 10 นาทีก่อนนอนใช่ปะแล้วมันจะทำให้เราง่วงมากขึ้น พอทำตอนเช้าปุ๊บฉันเหมือนนอนอีก 20 นาทีจ้ะ จริงๆเขาไม่ได้บอกนะคะว่าให้กินข้าวเวลาไหน แต่ว่าเกรซก็ขอไปเติมพลังก่อนนะคะ อันนี้เป็นครัวซองที่คุณพ่อซื้อมาตอนเช้านะคะ ขายอยู่ในซอย อร่อย ระหว่างกินนะคะ เราก็จะมา ตัดต่อคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องส่งลูกค้าวันนี้
จริงๆ หลายๆครั้งหลังเกรซกินข้าวเสร็จแล้วเกรซจะชอบทะเลถลายไปเล่นแอปพลิเคชันอื่นแล้วก็ไม่เริ่มทำงานสักทีนะคะ ในวันนี้เกรซก็เลยจะเริ่มตัดต่อก่อนเลย
หลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จนะคะ เกรซก็จะขึ้นไปเรียนต่อที่ชั้น 4 นะคะ วิชาต่อไปที่เกรซจะไปเรียนก็คือ psychology นะคะ หรือว่าจิตวิทยานั่นเองนะคะ
ต่อไปนะคะเขาจะให้ออกกำลังกายหนักๆเป็นเวลา 2 นาทีนะคะ ซึ่งอันนี้ที่เกรซเลือกมาทำก็คือ sit up
Oh my god ก็ไม่แน่ ต่อไปเขาก็บอกว่าให้อาบน้ำเย็นๆหลังจากออกกำลังกายนะคะ ซึ่งสดชื่นมาก นอกจากจะอาบน้ำเย็นนะคะ เราก็จะมาใช้แป้งเย็น ครีมเย็น ครีมกันแดดเย็น เอาให้สุด Hey Rose, I bought you 5 roses, will you come to my show? Show you how to live life, yeah you know you glow. <laughs> เราจะเซ็นเซอร์คำหยาบไว้นะคะใดๆก็ตามตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเป็นชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันนะ สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าช่วงนี้เกรซใช้เจลล้างหน้าอะไรเกรซใช้ของ Purely นั่นเองนะคะ เจลล้างหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย เหรียญ10พอที่เกรซชอบเลยอะเพราะว่ามันไม่ดึงความชุ่มชื้นออกจากหน้าพอล้างหน้าเสร็จแล้วมันหน้าไม่เอียด วิธีการล้างหน้านะคะก็คือเราจะวนๆทั่วบริเวณใบหน้าของเรา วนๆอย่างนี้สักประมาณ1นาทีนะคะ เกรซอาจจะมีปัญหาเรื่องสิวอุดตันนะคะ จากแป้งและครีมกันแดดเพราะว่าแบบไปโรงเรียนปุ๊บเราก็จะอยากแต่งให้สวยนิดนึงก็เลยไปอุดตันในผิว แต่ตัวเนี้ยอุ้ยมันช่วยได้เยอะมากทุกคนมันทำให้สิวอุดตันเราหลุดออกมาเลยอะ Amazing คือแบบเกรซลูบหน้าแล้วทำไมมันเนียนขนาดนี้วะเนี่ยที่เกรซชอบเลยเพราะว่ามันไม่มีพวกสบู่พาราเบน น้ำหอมที่มันทำให้ผิวเกรซมันระคายเคืองนะคะ ผ่านการทดสอบจากแพทย์มาแล้วนะคะ ไว้ใจได้ ใช้มาแล้ว2อาทิตย์สะกิดนิดนึงหัวสิวนี่กระเด็นไปถึงอนุสาวรีย์ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทาสกินแคร์กันต่อนะคะสำหรับเราเราคิดว่าการทาสกินแคร์เนี้ยมันเหมือนเป็นการ preparation สำหรับการเริ่มวันอะช่วงนี้ก็จะใช้อะไรที่มันแบบเบาๆหน้านะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเกรซทาครีมกันยังเฮ้ยผิด step ปะวะก็คือก่อนที่เราจะทาครีมกันแดดนะคะ เราจะต้องทาเจลแต้มสิว ซึ่งอันนี้เกรซใช้เป็นของ Purely นะคะ คู่กับเจลล้างหน้าเมื่อกี้นี้เลย ก็คือจบทุกกระบวนการสิวอย่างแท้ true เพราะว่าเกรซชอบเป็นสิวในบริเวณเดิมนะคะ ทุกทีที่มีประจำเดือนเนี้ยเหมือนมีเป็นคลื่นสิว 7-8 เม็ดคือ ทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยช่วยชีวิตเกรซได้ ดีเยี่ยมนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่งเจอน้องประจำเดือนไปนะคะ ก็ไม่ได้เกิดสิวอะไรเพิ่มมากมาย แค่แบบจุดเดียวเนี้ยก็ ปังอยู่เด้อแต้มแต้มไป แต้มแต้มไปในบริเวณสิวนะคะ ภายในแบบ 2-3 วันมันก็จะยุบหายไปเลย วันเดียวจริงๆก็ยุบไปแล้วอะ คุณทำจากอะไรคะเกรซก็ใช้มาเป็น2อาทิตย์แล้วใกล้หมดแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย ก็คือรับประกันได้เลย อันนี้เกรซ confirm ซื้อต่อคือถ้าเราไม่ไปกดมันนะคะ หรือไม่ไปยุ่งกับมันนะมันจะไม่มีรอยดำรอยแดงเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ มือบอลเอง <laughs> สำหรับใครที่สนใจ 2 ตัวนี้นะคะ ก็ไปซื้อกันได้ที่วัตสันบูธอีฟแอนด์บอยมีหมดทุกที่เลยนะคะ ถ้าแบบไม่สะดวกก้าวออกจากบ้าน สั่งซื้อจาก Facebook ของเขาก็ได้นะคะแต่เกรซจะขึ้นให้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทาครีมกันแดดแล้วก็เสร็จแล้ว เมื่อวานนี้นะคะ เราได้ไปซื้อชาพีชมา หอมมาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าเกรซเป็นคนที่ชอบทานกินชาพี ดื่มชาพีชโอ๊ย กลับไปโรงเรียนเถอะ มันเป็นซองข้างในอย่างนี้นะคะ น่ารัก You wanna fight with me? หอมมาก คือเราเปิดกล่องมาปุ๊บ คือแบบ สวรรค์ของฉัน จิบชาร้อนๆตอนเช้าก็ รู้สึกอบอุ่นดีนะ มันแบบอุ่นๆ แต่ตอนนี้แค่เหงื่อแตกแล้ว แต่ confirm ได้ว่าชาพีชหอมจริง พีชเหมือนอีโมจิพีช YouTube Membership ของ Grace เลย <laughs> โปรโมทนิดหนึ่ง อันนี้เกรซก็ม้วนผมอยู่นะ ไม่มีอะไรทำมั้ง อยากแบบสวยไง ไงก็ตามนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้เกรซจะมาทำ to do list นะคะ ว่าวันนี้มีกิจกรรมทำอะไรบ้าง เขาให้เขียนทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าน้อยนะ แต่ว่าดูปริมาณการบ้านเกรซแบบ 6 ข้อพอหรอ ต่อไปนะคะก็จะอ่านหนังสือทั้งหมด 30 นาที อันนี้คุณพ่อซื้อมาให้ตอนวันเกิดปีก่อนนะคะ ยังไม่ได้แตะเลย ก็เดี๋ยวเกรซจะมาเริ่มอ่านเลยนะคะ ปิด notification ได้ไหมเนี่ย
ต่อไปนะคะเขาก็จะให้ทำสมูทตี้เพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่หรือไม่ก็ผักรวมนะคะ
ทีตอนนี้ทำสมูทตี้เสร็จแล้วนะคะ เป็นสมูทตี้เบอร์รี่เบอร์รี่ถอดผมกันได้ไหม ถอดผมขึ้นเลย ถอดวิก ไม่ใช่ เอ๊ะ เอ๊ะ ตอนแรกเกรซเห็นเขาทำเป็นสมูทตี้แบบรสผักอะไรเงี้ย เกรซแบบ มันได้เหรอวะ เกรซก็เลยทำเป็นเบอร์รี่เหมือนเดิมแล้วกันนะ อร่อยเหมือนเดิม ตอนนี้เกรซจะมาติวสอบด้วยนะคะสำหรับ ภาษาจีน
ต่อไปนะคะก็จะให้เลือกกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ซึ่งสำหรับมื้อกลางวันนี้นะคะเกรซก็เลือกเป็นผักต้มแล้วก็ซุปกิมจินะคะ
อันนี้ดู Netflix ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ติดเรื่อง Demon Slayer มากเลยอะ ใครก็ตามที่แนะนำให้เกรซดูนะ บังอาจระหว่างทำการบ้าน ไอติมวานิลาของมิว หอมมาก อร่อยมาก หลังจากนี้นะคะ เราจะมาทำการบ้านของ Business Math นั่นเองนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ตอนนี้กำลังเรียนเกี่ยวกับหุ้นนะคะ การซื้อหุ้นการขายหุ้นอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจ แต่โคตรงง
Lived in Sunnytown. Collapsing sideways down into the structure. The fire raged for the top of the destroyed reactor.
Oh, you heard what they say. Oh, the more things change, the more things stay the same. Ain't it a shame?
นี่คือการ multitasking ของจริงนะคะ ดู Netflix อ่านรายงานภาษาไทย แล้วก็ทำ marketing นะคะ ส่วนนี้ทุกคน อันนี้เป็นคีย์บัตรน้องใหม่ของเรานะคะ มันเป็นแบบแป๊กๆอะเราชอบเพราะมันแบบได้ยินเสียงแบบ ASMR ไม่เล่นโยคะมานานมากแล้วอะจนแบบ เดี๋ยวเราจะลองทำโยคะสำหรับbeginners <laughs> สำหรับใครที่มีวิดีโอโยคะแนะนำก็แนะนำมาได้นะ เอา 15 นาทีพอได้ปะกลัวตายก่อน
So from your hands and knees, separate your distance. Then curl your toes under and lift your hips up and back for downward facing dog. Now you're and lengthen your spine up.
ทำงานมาทั้งวันนะคะ เรามาดูแลตัวเองกันบ้างดีกว่า ซึ่งใน step นี้นะคะ เกรซก็จะมาร์กหน้านะคะ ไม่ได้ทำมานานมากแล้ว
พอดีเด๊ะเลย เดี๋ยวเราจะมีทำรายงานกลุ่มกับเพื่อนนะคะ จริงๆต้องทำตั้งแต่2 ทุ่ม ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบ แล้วเรายังไม่เข้าไปในคอลเลย เยี่ยม
กินข้าวดึกมาก อันนี้เป็นกิมบับที่สั่งมาจาก Grab นะคะ แล้วก็กิมจิ นี่ทำรายงานกลุ่มอยู่
ตอนนี้2 ทุ่มแล้วอะ เรากินข้าวสายมาก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะกินให้เร็วขึ้น เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพเลย
จริงๆเราควรจะทานมื้อเย็นช่วงเวลา 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะคะ เพราะว่ากว่าโปรตีนจะแบบย่อยสลายดูดซึมได้มันก็แบบว่าใช้เวลาตั้ง 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะจะได้เขียน gratitude notebook นะคะ อันนี้คือ Grace เขียนไว้ตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แต่ว่าไม่ได้เขียนต่อ ขี้เกียจ อันนี้ก็คือตกแต่งไว้สวยงามมากนะคะ แต่ละวัน Grace ก็จะเขียน 5 อย่างที่ทำให้ Grace แบบมีความสุขแล้วก็นั่นแหละ เขาบอกว่าให้นั่งสมาธิสัก 5-10 นาทีก่อนนอนนะคะ จะได้ทำให้จิตใจเราสงบ ดูเป็นคนธรรมะธรรมโมขึ้นมาเลยนะคะ นี่เกรซทานตัวนี้ด้วยนะคะ มันจะแบบเสริมสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินใช่ปะวะ เหมือนเคยเรียนใน psychology แต่ว่าฉันลืมแล้ว ก็คือนั่นแหละ มันทำให้เราง่วงมากขึ้นนะคะ คือเกรซอยากจะนอนเร็วนิดนึง นอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการ sleep sleep จูต้ามา หวังว่าจะนอนเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบบเจออาการแบบนอนไม่หลับบ่อยนะ ก็ เจอกัน
The more things stay the same.
눈을 날 수 있다면 네. 너나 자니 자.